การโอนเงินผิดบัญชีเป็นเหตุการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นได้กับทุกคนนะครับไม่ว่าจะด้วยความตั้งใจหรือว่าไม่ตั้งใจก็ตาม อาจจะพิมพ์เลขบัญชีผิด ใส่เลขพร้อมเพย์ผิด หรือว่าโอนเงินผิดธนาคาร ธนาคารแห่งประเทศไทยมีข้อแนะนำให้ดำเนินการตามขั้นตอนต่อไปนี้ เพื่อขอรับเงินคืนครับ อันดับแรกเลยก็คือต้องตั้งสติก่อนครับ ไม่ต้องตกใจ แล้วก็เก็บรวบรวมหลักฐานทั้งหมด เช่น วัน เวลาจำนวนเงินที่เราโอนไป ช่องทางที่โอน โอนผ่าน mobile banking หรือโอนผ่านตู้ เอ ที เอ็ม สลิปโอนเงินเก็บมาด้วยนะครับ แคปภาพหน้าจอที่ยืนยันผลการโอนเงิน ชื่อบัญชี เลขที่บัญชี หรือว่าหมายเลขพร้อมเพย์ที่เราใส่ผิดไป แล้วก็เอกสารในส่วนของเรานะครับที่เป็นผู้โอน เช่น สำเนาบัตรประชาชนนะครับ รวมถึงใบแจ้งความและบันทึกประจำวัน เมื่อรวบรวมหลักฐานทั้งหมดแล้วนะครับ ก็ติดต่อธนาคารต้นทางนะครับ ทางธนาคารจะดำเนินการตรวจสอบการโอนเงิน และก็ติดต่อเจ้าของบัญชีปลายทาง หากเจ้าของบัญชีปลายทางยินยอมคืนเงิน อันนี้ก็จบครับ ธนาคารก็จะโอนเงินคืนมาให้เรา ขั้นตอนที่สามนะครับ อาจจะทำควบคู่ไปกับขั้นตอนที่สอง และขั้นตอนที่หนึ่ง ก็คือการติดต่อผู้ที่เราโอนเงินผิดไปให้ ถ้าเป็นธนาคารเดียวกัน อันนี้ง่ายหน่อย ธนาคารเขาก็จะติดต่อกับผู้รับโอนโดยตรง แต่ถ้าหากว่าต่างธนาคารกัน ระหว่างธนาคารกับธนาคารเขาจะประสานข้อมูลกันครับ และมาถึงขั้นตอนที่สี่ ก็คือรอธนาคารแจ้งผล อันนี้แบ่งเป็นสองกรณี คือยินยอมคืนเงิน อ่า อันนี้ธนาคารก็จะโอนเงินเข้ามาบัญชีเรานะครับ ก็ถือว่าจบไป แต่ถ้าไม่ยอมคืนนะครับ อาจจะโทรไปแล้วติดต่อไม่ได้ โทรไปแล้วปิดเครื่องนะครับ ผู้โอนสามารถแจ้งความต่อพนักงานสอบสวนก็คือเจ้าหน้าที่ตำรวจนั่นแหละนะครับ กระบวนการจากนี้เนี่ยจะเป็นคำสั่งทางกฎหมายแล้วให้ธนาคารของผู้รับโอนเนี่ยดำเนินการอายัดบัญชีนะครับ และก็จะต้องถูกดำเนินการตามกฎหมายต่อไป ฟังดูแล้วมันก็ค่อนข้างจะเสียเวลานะครับ แล้วก็หลายขั้นตอน เพื่อเป็นการป้องกันการโอนเงินผิดบัญชีนะครับ สิ่งสำคัญคือเราต้องตรวจสอบข้อมูลการโอนเงินให้ถูกต้องทุกครั้งนะครับ ก่อนจะทำการโอนเนี่ยเช็คให้ดีก่อน ชื่อบัญชี หมายเลขบัญชี จำนวนเงินเนี่ยใส่ศูนย์ผิดไปตัวหนึ่งนี้ก็เรื่องใหญ่เลยนะครับ และก็ควรหลีกเลี่ยงการโอนเงินในช่วงเวลาที่เร่งรีบ หรือในช่วงที่ร่างกายเราเหนื่อยล้าอ่อนเพลียนะครับ เพราะว่าอาจจะทำให้เกิดความผิดพลาดได้ง่าย ขอบคุณข้อมูลดีๆจากธนาคารแห่งประเทศไทยด้วยครับ